ผมรัก ครอบครัวผมมากนะครับรักน้องผมมาก แต่ผมก็ไม่โกรธที่น้องคิดนะครับเพราะว่าน้องคงอึดอัดจริงๆที่เจอกับเหตุการณ์พวกนี้ แต่น้องไม่บอกผม อาไม่บอกผม จนเมื่อวานอาถึงบอกผมว่าน้องคิดกับผม ว่าถ้าผมกลับไปคบกับนอนูน้องผมจะกลับไปอยู่บ้าน ไม่มาอยู่ช่วยงานผม ผมอึดอัดมากผมถึงมาอัดคลิปวันนี้ ใครไม่เข้าใจผมไม่เป็นไรใครจะเกลียดผมเพิ่มไม่เป็นไร ใครจะว่าผมไม่แมนไม่เป็นไร แต่ผมอึดอัดจริงผมเก็บไว้ไม่ไหวเรื่องทั้งหมดคือผมไม่เคยพูดให้ใครฟัง ผมเอามาพูด วันนี้คือผมอึดอัด เอามาพูดให้ FC คนที่ยังให้กำลังใจผม ยังหวังดีกับผมยังช่วยผม ยังปกป้องผมนะ ผมอยากให้เขารู้ว่าที่เขาปกป้องผมก็ช่วยผม ผมขอบ